ในคลิปคลิปนี้นะครับ ผมจะพาไปดู unit ที่ครบเครื่องที่สุดณปัจจุบันใน Anime Reborn กันครับ
สวัสดีครับ ผม ZNOOZE มาพร้อมสปอนเซอร์ KitsuX ร้านรับเติมเกมระบบครบวงจร มีทั้ง Robux และ game pass map ชั้นนำ แอปพรีเมียม Netflix YouTube Premium แบบครบครัน ปลอดภัยไว้ใจได้ มีแอดมินดูแลตลอดเวลาทำการใน Discord อย่าลืมร้าน KitsuX ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ZNOOZE ฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Reborn กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่เกริ่นไปเลยนะ คือ unit ตัวนี้ผมบอกเลยนะว่าถ้าใครดูคลิป tier list ของผมเนี่ยจะรู้ทันทีนะครับว่าเป็นตัวไหนนะ เป็น unit ที่อยู่ระดับ S นะครับ แต่ผมจะไม่ไปเทียบกับระดับ God นะ ระดับ God ของผมคืออะไรโกฮังนั่นเองนะ คือโกฮังเนี่ยมันอยู่ในระดับ God ไปแล้ว แต่ตัวละครตัวนี้เนี่ยผมว่ามันครบเครื่องที่สุดตั้งแต่เล่นมาแล้วไม่ว่าจะเป็น passive ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่และมีความใหม่ความสด แล้ววางถูก คือ progression เนี่ยผ่านได้หมดเลย อาร์ เอฟ เนี่ยส่วนตัวคิดว่าลงไปได้ใช่ด้วยซ้ำนะ คือมันเรียกว่าครบเครื่องสุดๆเลย นั่นคือตัวอะไร นั่นคือโนเอลครับ ตัวละครที่ผมเนี่ยมองข้ามไปสุดๆเลยนะครับ คือเจ้าโนเอลเนี่ยร่าง Awake นะครับ คือ passive ของเขาเนี่ย Royal Family นะ มันก็แปลกแหวกแนวแล้ว มันคือ passive ที่ฆ่าศัตรูเนี่ยจะได้รับเงินเยน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือจะได้เงินจากการฆ่าศัตรูเนี่ยบวกไปอีกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวละครอื่นฆ่าฆ่าพวก unit ไป มันก็จะได้เงินกลับมาบางส่วน แต่อันนี้คือได้กลับมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็จะบอกว่า damage เนี่ยไม่ใช่ขี้ๆนะครับ damage เริ่มต้นถึง หกร้อยห้าสิบสี่ กับเลเวลแค่ สามสิบแปด นะครับ ลองสังเกตดูอ่ะอย่างเช่นเลเวลอันเนี้ยอ่ะ damage หนึ่งจุดสอง เค อะไรหกร้อย อะไรเงี้ยคือผมบอกเลยนะเวลแค่ สามสิบแปด เนี่ย แต่ damage แบบเหนือกว่า sup ดี พี เอส ตัวอื่นเนี่ย แปลว่ามันไม่ธรรมดาแล้วนะ แล้วดูค่าการวางครับโนเอลเนี่ยเขามีค่าวางแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เทียบกับตัวละครอื่นๆ ที่เป็น patch เก่าๆเนี่ย มันตีแรงกว่าก็จริง อย่างเช่นยูโน่เลเวลห้าสิบ เนาะตีไฮบริดนะครับ slow แต่วาง หนึ่งพันห้าร้อย และโจมตี แปดร้อย แล้วก็เลเวลห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ถ้าโนเอลเลเวลห้าสิบ เหมือนกัน วางถูกเหมือนกัน ผมว่า แปดร้อย เนี่ยอีกไม่ไกลนะครับจะสามารถโจมตีไปได้สูงกว่านี้แน่นอน และการวางอ่ะวางถูกกันอะไรได้แบบสบายๆตั้งแต่เริ่มต้นเลย มันเป็นตัวละครที่จริงๆ ผมว่าควรจะปั้นเอาไว้นะ เพราะว่า Passive Royal Family ก็ดี Summon Tsunami เนี่ยผมบอกได้เลยนะ เหมือนจะธรรมดาแต่โกงมาก เดี๋ยวผมเนี่ยพาไปเล่นใน map ให้ดูนะครับ ผมจะพาน้องโนเอลเนี่ยไปเล่นใน map ของ raid ใหม่ละกันนะครับ นี่ raid ใหม่แล้วผมก็เอายูโน่ไปเลย จะใช้แค่ สอง ตัวนี้ที่เป็น damage ล้วนๆนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัว buff เฉยๆ อย่างเช่นตัว buff ตีบอสนะครับ แล้วก็จะมีตัว buff cri อย่างยามินะครับผมเอามาตี cri นิดหนึ่งแค่นั้นจริงๆครับ จะมีแค่เอาแค่บูมากับสปีดวากอนไป นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปลองลงให้ดูนะสำหรับเจ้าโนเอลนะครับผมว่าความสามารถของมันเนี่ยสุดยอดอะไรแค่ไหนนะครับคือจริงๆที่ผมไม่ได้แนะนำในคลิปของการผ่าน Act หกด้วยการใช้โนเอลเนี่ยเพราะโนเอลเนี่ยมันต้องหาของ อีโว จาก map นี้เนาะแล้วกรณีของคนที่ผ่านเนี่ยมันก็มีวิธีผ่านที่ง่ายอยู่แล้วแต่วันนี้ผมมาโชว์ศักยภาพของตัวน้องนะว่าน้องเนี่ยเขาเก่งขนาดไหนจริงๆเขาเป็นตัวที่สามารถกันได้ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะกับการปั๊มเงินช่วงแรกๆเนี่ยผมจะบอกเลยนะว่าสุดคูลสุดโหดมากเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าผมกันตรงไหนดีถ้าอยากให้ศักยภาพมันเห็นได้ชัดเนี่ยผมกันหลังๆจะดีกว่าแต่ถ้าอยากจะรู้แบบให้ให้เพื่อนๆเห็นว่าเฮ้ยมันกันได้แรกๆจริงๆนะมันเก่งจริงๆนะอะไรเงี้ยก็คงต้องกันหน้าๆเนาะเดี๋ยวขอลองวางตัวก่อนเดี๋ยวว่าจะอะไรยังไงดีเพราะว่าการวางน้องเขาเร็วๆเนี่ยมันก็เป็นการปั๊มตังค์ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะแล้ววงก็ไม่ใช่แคบๆนะครับผม นี่คนดู ปืดหายนะคือช่วงแรกอ่ะการตีเป็นกลวยของเขาอาจจะไม่ได้ดีมากมายสักเท่าไหร่ครับนี่เห็นปะอาจจะยังไม่ได้ดีมากแต่ถามว่า แค่นี้ก็ดีแล้วไหมผมว่าก็ดีแล้วนะเออเนี่ยตีตีบินหายหมดเลยนะครับเลเวลแค่สามสิบแปดแถมได้เงินเยอะด้วยเวลาเราฆ่าสังเกตดู อ่ะผมวางเพิ่มเลยนะครับวางสองตัวมันก็เคลียร์เร็วขึ้น ปืด ยิงน้ำไป ไม่ทันแหละ อาจจะต้องวางเห็นไหมคือถ้าวางแรกๆมันก็จะกันยากนิดนึงอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าวางหลังๆเนี่ยมันก็เนี่ยแต่ไม่ต้องห่วงนะดูคลื่น ปรับ ปรับปรับปรับเนี่ยเดี๋ยวคลื่นคลื่นก็มาอีกครับผมเลยบอกว่าสบายตัวมันแบบ จริงๆอะตัวมันตัวมันสบายจริงๆเดี๋ยวคลื่นก็มาอีกนะไอ้พวกที่เดินไปไม่ต้องห่วงครับ ส่วนเนี่ยน้องเขามีหน้าที่การบินผมวางยูโน่อีกตัว ปึ๊บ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  slow สบายแล้วครับทีนี้ก็อัพตังยาวๆได้เลย แล้วได้เงินเยอะมากด้วยในการแบบใช้โนเอลเนี่ย ปาบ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 ดูดิโกงเกาะอะไรเงี้ยดูดิทุกคนมันตีกันตัวหลังอ่ะตอนแรกผมแบบเฮ้ย เชี่ยอย่างเวอร์แล้ววางสามตัวเกาะมีสามอันแตกหมดแล้วหนำซ้ำคือตัวน้องเขา slow นะคือเขา slow แล้วพอเจอ อยู่กับยูโน่ยูโน่ก็ slow ไอ้คลื่นเขาก็ slow ผมเลยบอกว่าตัวมันแบบว่าเรียกได้ว่าตอนแรกที่ผมเห็นคลื่นอะสึนามิมันวิ่งมาผมแบบเฮ้ย เชี่ยมันขนาดนี้เชียวหรออะไรเงี้ยผมก็เลยบอกเออเนี่ยดิดูดิ <laughs> เกาะหายหมดโล่หายหมด shielder คือไม่ต้องมี นะครับ แต่น้องเขาวางได้สามตัวถ้าวางได้สี่ตัวผมจะมองว่าโอ้โหแม่งเรียกได้ว่าเข้าขั้นโกงเลยแหละเนี่ยจะสังเกตได้ว่าผมไม่ต้องอัพกันสักเท่าไหร่เหมือนตัวละครอื่นๆเลยครับเงินอิ่มๆเลย เงินผมไวมากทุกคน แล้วก็ไอ้ที่เดินมาไปดูดิคลื่นออกมารัวๆสามสิบวิครับ คือด้วยความที่ว่า passive ของน้องเนี่ยจะส่งคลื่นสึนามิออกมาทุกๆสามสิบวินะ slow ศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับโดน damage นะ จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของ damage ที่น้องเขามีเนาะอืม ทีนี้คือคือกลายเป็นว่าพอ damage มันแรงขึ้นเนี่ย อัพตัวน้องอ่ะคลื่นมันก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับ เนี่ยผมบอกเลยแล้วกลายเป็นว่าดูดิ บับบับบับเนี่ย ดูโล่เลยเนี่ย บับบับ <laughs> หายหมด ลงโล่ เออ ชิวเลยไม่ต้องใช้ นี่ดูท่าต่อไปครับ Water Smash ครับ จะเป็น Circle เอ อี นะ Water Smash ให้หมดเลย แล้วดู damage น้องคือเขาไม่ได้เยอะมากหรอก damage นะครับ แต่ผมแค่จะบอกว่ามันก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งครับ อ่ะ อัพยูโน่ไปด้วยครับ ยังไงรอบนี้เราก็มาเล่นโชว์เนาะ คือมันจะใช้น้องตัวเดียวไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าตัวน้องเนี่ยเขาเป็น sup เนาะ แต่ผมแค่มองว่าเป็น sup ที่แบบโคตรมีศักยภาพเลยครับ ถูกมากทุกคน wave wave สิบสองจะอัพตันแล้วอะจริงๆผมสามารถอัพให้ตันได้เลยนะ เห็นปะแต่ผมแค่ให้ทุกคนดู skill ก่อนนะครับ skill ไม่ได้อลังการอะไรมากอะมันเป็นยิงยิงยิงอะไรเงี้ย <laughs> ไม่เหมือนตัว Legendary เลยครับ ปิ้ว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 อ่ะยิงออกมารัวๆครับ หลายฮิตมากนะ ท่านี้คือหลายฮิตมาก ลองดูนะฮะกี่ฮิตหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ห้าฮิตอ่ะ ยิงทีแบบว่าสั่นอะคือผมไม่ผมไม่สามารถที่จะโชว์ศักยภาพเต็มๆของน้องให้ดูได้เนาะ เพราะว่าผมยังไม่เวลห้าสิบเนาะ ยังไม่มี เอ็กซ์ พี หรือยังไม่ได้ฟาร์มนะครับ คือถ้าฟาร์มเนี่ยน้องเขาผม แต่ไม่ไหวแล้ว อยากอัดคลิปให้ทุกคนดูครับว่าแบบโคตรเก่งเลย ตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้แบบเก่งมากเลย เก่งมากๆแต่ตอนนี้ยูโน่น่าจะแบกนะครับ เพราะ damage ที่ทำเนี่ย ก็มาจากยูโน่จะเยอะนะ แต่น้องเขาก็ทำเกือบล้านแล้วเหมือนกันครับ เป็นทีม sup นะ แต่ผมแค่จะบอกว่าตอนนี้คือแค่ทีม sup เนี่ยสามารถที่จะเคลียร์เอ่อพวก process ในเกมได้หมดเลยนะครับ คือเหมือนทีมเนี้ยเดินเดินเดินแล้วเหมือนจะหลุดจะหลุดนะ ผมแค่จะบอกว่าไม่หลุดนะครับ เพราะว่ามันมีคลื่นอีกบานเลย คือเดินไปก็โดนคลื่นเรื่อยๆอ่ะไม่ไม่หลุดอยู่แล้ว ผมเล่นมาหลายรอบแล้วทีมเนี้ย คือมันมันไม่มีทรงจะหลุดเลยครับ เหมือนจะหลุด เอ้ย จะเดินหลุดไปแล้วนะ จะตีไม่ทันแล้วนะ สุดท้ายก็โดนคลื่นซัดหน้า หายหมดครับ ซัดยามิไปเลยก็ได้ครับ เงินมันเหลือ เงินมันเหลือนะครับ เพราะว่าผมมี trade ทองเยอะมาก แล้วก็มี trade ทองของน้องโนเอลด้วย มาดูกันครับสำหรับบอส act หกคือกับทีมบางทีมเนี่ย ถ้าไม่รวมโกฮังนะกับทีมบางทีมเนี่ยยังไม่สามารถที่จะแบบว่าเคลียร์มอนตั้งแต่ต้นๆได้เลย อันนี้คือแต่คือมอนมอนแบบมอนไม่มีหลุด แล้วก็หลุดไปแล้วก็ตาย ไม่ก็สามารถเคลียร์มอนได้ตั้งแต่เนิ่นๆเลย ผมเลยบอกว่า โอ้โห โอ พี สุดๆ ทีมนี้ ดูดูคลื่นมันชนนะ บึบ ก็ลดก็ลดก็ช่วยลดไปเรื่อยๆผมว่าเป็นตัวต้นเกมที่ดีมากๆนะครับเป็นตัวต้นเกมที่ดีมากๆแล้วก็ เอ่อเป็นตัว sup ที่ดีเหมือนกัน แล้วเป็นตัวทำเงินได้ด้วยคือมันครบเครื่องจริงครับสำหรับโนเอลนะ แล้วถ้าถามว่าหลุดไปแล้วผมต้องตื่นตระหนกตกใจไหมว่าเออต้องขาย unit ไหม จริงๆก็ไม่ต้องขายนะครับเพราะว่าผมมีคลื่นอยู่คลื่นมันก็ชนไปเรื่อยเนี่ยเนี่ยทุกคนดูดิ ตาย <laughs> เออโคตรเก่งเลย นะครับโอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ unit ที่ทรงพลังอย่างนี้และน่าสนใจมากๆคือน้องเนี่ยอาจจะผมอาจจะพูดเวอร์ไปนิดนึงแต่ตั้งแต่ที่ผมเล่นมาเนี่ยมันใช้งานง่ายจริงๆคือมันเรียกได้ว่าแบบแค่ลงตัวไปแล้วก็อัพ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 ถูกมากครับแล้วก็แถมกันช่วงต้นเกมได้หมดเลยตัวน้องอาจจะไปลง ไอ เอ็น เอฟ ได้ไม่ดีแต่ผมมองว่าถ้าเรามี trade เงินแบบผมเนี่ยก็สามารถที่เอาไปลง ไอ เอ็น เอฟ ได้นะเพราะว่าตัวน้องก็จะเป็นตัวที่ปั๊มตังให้แล้วการลง ไอ เอ็น เอฟ ก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้เราลงได้ง่ายขึ้นนะครับแต่อาจจะไป wave ได้ไกลน้อยลงเพราะว่าอ่ามันเสียสล็อตช่องไว้ให้ให้กับน้องเนาะแต่ว่ามันจะกลายเป็นว่าเราสามารถที่จะมี unit เงินได้สามตัวพอมี unit เงินสามตัวเท่ากับว่าช่วงต้นเราก็จะสบายหน่อยแล้วก็ปั๊มแต่ตังเคลียร์มอนได้อะไรสบายๆแล้วก็ไปอัพตัวพวกนี้ได้ไวนะครับแต่การที่จะ grinding ไปไกล wave สูงๆเนี่ยอาจจะไม่เหมาะมากแต่ผมมองว่ามันก็ยังเป็นตัวที่เก่งแล้วก็เป็น choice ทางเลือกให้สำหรับคนที่ขี้เกียจเล่น ไอ เอ็น เอฟ หรือว่าคนที่อยากจะเคลียร์แค่ห้าสิบ wave แบบผมนะครับไม่ได้ไต่เป็นเป็นร้อยๆอ่ะถ้าไต่เป็นร้อยๆก็อาจจะเป็นแบบว่าคนที่หา trait โอ พี หรืออะไรเงี้ยซึ่งผมไม่ได้มีอะไรพวกนั้นเลยนะสูงสุดที่ผมได้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ Demon เองมั้งไม่ก็ เอ่อเนี่ยน่าจะ Ethereal แหละสูงสุดที่ผมได้ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ก็ Demon เนี่ยไอสองอันนี้ผมยังไม่เคยได้เลยนะตั้งแต่เล่นมานะครับ Heavenly ก็ยังไม่ได้ได้แค่ Slayer Slayer ก็เพิ่งได้มา patch ล่าสุดเนี่ยแหละโอเคครับประมาณนี้เลยนะถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วสนูตไปก่อนแล้วสวัสดีครับผมบ๊ายบาย